อีซูซุ4ประตูยกสูงเกรด Z นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวดู ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ 2026 เลยนะครับผม ด้านหน้านี่เลยครับ ดูกระจังหน้าแบบนี้ 2026 หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี 3 ขีดแบบนี้ด้วยนะครับ ในรุ่นยกสูง แต่คันนี้นะครับผม จัดทรงลงล้อให้นะครับ เป็นล้อขอบ 18 นิ้ว พร้อมยาง 255 นะครับทับ55ทับ18 นะครับผม โหลดจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ที่ ด้านหน้า 2 นิ้ว ด้านหลัง 3 นิ้วนะครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับผม และคันนี้แก้ไขเรื่องระบบล้อแบะเพลายันให้เรียบร้อย รับรองขี่ได้เนียนๆ ไม่สะท้านเลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 7,000 บาทจากสีเมทัลลิกนะครับผม มีทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกใช้นะครับผม บันไดด้านข้างนะครับ นี่เลยบันไดด้านข้าง ก็จะเป็น ลายแบบใหม่แบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นตัว Highlander จะเป็นขอบสีเงินแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น V-Cross หรือ X Series จะออกเป็นโทนสีดำก็จะต่างกันอย่างที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผม กระจกเลื่อนขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานนะครับผมพร้อมปรับข้างไฟฟ้ามีให้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับผม อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ มาตรฐานนะครับ มีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับผม แล้วก็นี่เลยไฟท้าย 2026 ต้องเป็นไฟท้ายรุ่นนี้นะ เป็น clear lens แบบนี้ครับผม แล้วก็กันชนท้ายนี่แหละครับที่ ปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยดีไซน์นะครับ ก็จะเป็น มีเส้น curve แบบนี้ แต่ก็ยังเป็นเข้ารูป built-in อยู่นะครับ แบบนี้เลย มาพร้อมกับกล้องมองหลัง ซึ่งเป็น ระบบ safety ของเราอยู่แล้ว ตั้งแต่รุ่น S ขึ้นมาเลยนะครับ พร้อมโลโก้สัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Z ขึ้นไปก็จะมีโลโก้แบบนี้ให้ เรื่องตอนนี้เครื่องยนต์ 2.2 นะครับผมจะอยู่ในทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 จะอยู่ในตัว เกรด M นะครับเกรด M ขึ้นไป เดี๋ยวผมพาไปดูภายในต่อนะครับ มาดูภายในของรุ่นเกรด Z 4 ประตูยกสูง 2026 นะครับ ด้านข้างนะครับผมเริ่มที่ด้านข้างประตูเลยนะครับ จะเป็นเท้าแขนนะครับหุ้มเบาะหนังพร้อมภายในที่เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับผม แล้วก็นี่นะครับคอนโซลต่างๆนะครับ จะเดินได้เย็บให้สวยงามนะครับ แบบนี้เลย มาพร้อมกับนี่เลยครับ กล้อง จอขนาดใหญ่จอขนาดใหญ่พร้อมกับกล้องมองหลังเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดู เนี่ยครับผมทำงานร่วมกับกล้องมองหลังที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ในการแจ้งแล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวว่าสถานีล้อเราเลี้ยวรถเราถอยหลังจะเป็นลักษณะเลี้ยวประมาณไหนนะครับ ส่วนแอร์จะเป็นรุ่น Z จะเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะครับผมต้องเป็นรุ่นเกรด M เท่านั้นนะครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอลเบาะหนังได้เบาะหนังจากโรงงานแบบนี้นะครับ ลายใหม่ พร้อมกับ ผ้า Coolmax นะครับผมเป็นเบาะหนังผ้า Coolmax ที่ระบายความร้อนได้เร็วนะครับทำงานด้านหน้านี้ก็จะมีระบบปุ่มทำงานนะครับผมเช่น Cruise Control ระบบปรับเสียงที่พวงมาลัยก็จะมีให้ครบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะตามเลยครับ ในรุ่นเกรด Z นะครับผมก็จะมีนอกจากกระจกที่เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็จะมีตัวนี้ที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้านข้าง แบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่รุ่นเกรด Z ขึ้นไป พร้อมกับปรับ เลนข้างนะครับ ที่เป็นระบบไฟฟ้าเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบ central lock พร้อมกับกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยครับผม คันนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 952,000 บาทนะครับผมในรุ่นสีที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกราคาจะเพิ่มมา 7,000 บาท จัดโปรพร้อมหล่อแบบนี้นะครับ ออกรถได้คนเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมสิทธิ์ส่วนลดพิเศษ และเงื่อนไขพิเศษต่างๆ ที่ลูกค้าจะได้นะครับผม อยากออกรถอีซูซุง่ายๆนะครับ ทักหาผมเซลแม็คอีซูซุอยุธยาลูกน้องเฮียซ้งได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ กับรีวิว 4 ประตูยกสูงรุ่น Z จัดทรงลงล้อหล่อๆแบบนี้ครับผม